เจ็ด เหตุผลทำไมต้องทำประกันสองบวก หนึ่ง พลาดชนท้ายรถหรู ประกันจ่ายค่าซ่อมแทนเราสูงสุด หนึ่ง ล้านต่อครั้ง สอง พลาดชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ประกันจ่ายเยียวยาแทนเราสูงสุด ห้าแสน บาทต่อคน สาม มีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญาสูงถึง สามแสน บาท สี่ เมื่อเกิดเหตุซ่อมรถเราตามจริงสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ห้า ถ้ารถหายไฟไหม้หรือเสียหายสิ้นเชิง จ่ายเงินก้อนให้เรา หนึ่งแสน บาท หก ถ้าคนในรถของเราบาดเจ็บ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคู่กรณีก็ตาม และไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตาม มีค่ารักษาพยาบาลให้ตามจริง สูงสุดคนละ หนึ่งแสน บาท และข้อเจ็ด ข้อสุดท้าย ถ้ารถเสีย มีบริการรถสไลด์ไปอู่ให้ฟรี นี่คือ เจ็ด เหตุผลดีๆ ที่ทำไมเราจะต้องทำประกันสองบวกกับครูเอ สนใจติดต่อครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล